ขอบคุณพระเจ้าว่าขอแล้วได้ได้จริงๆได้ทันทีเลย สวัสดีค่ะพี่ดานะคะเจ้าของแบรนด์ผัดไทยชาววังตะวันดาคืออย่างนี้วันนี้มาแคร์ที่นี่นะคะมาด้วยการตั้งใจแบบขยับเข้าขยับออกสองรอบแล้วว่ามาดีไม่มาดีผีขี้เกียจมันเยอะมากสุดท้ายได้มามาเสร็จมาถึงที่นี่ตอนสี่โมงเย็นมาถึงทันอาจารย์คมเอกวางมือนะคะแล้วมาแล้วต้องขอขออะไรจากพระเจ้าดีขอให้ขายแฟรนไชส์ได้ละกันแต่ว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปขายที่ไหนเราตั้งจิตด้วยความมุ่งมั่นเพราะว่าตอนนี้มีความเชื่อความศรัทธามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนื่องจากประสบการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเต็มเปี่ยมล้นชนิดที่ว่าเกิดความปิติขนลุกซ่านเลยอ่ะเพราะว่ามีเหตุการณ์นะคะทีนี้เรามาแล้วเราก็ขอด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจเพราะว่าเรารู้ว่าได้จริงๆขณะที่อาจารย์คมเอกวางมือตอนประมาณห้าโมงอ่ะอย่างวันนี้นะคะเราขอพระเจ้าขอให้ขายแฟรนไชส์ได้คิดแค่นั้นนะพูดออกมาเลยนะคะก็ขอพระเจ้าแต่พูดเป็นภาษาที่เราสื่อสารกับพระเจ้าโดยตรงเสร็จแล้วเมื่อเวลาหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จประมาณหกโมงนะคะจู่ๆมีลูกค้าโทรมาบอกว่าสนใจแฟรนไชส์คุยรายละเอียดเหมือนกับลูกค้าสนใจแฟรนไชส์เสร็จปุ๊บลูกค้านัดเลยและที่แน่ๆลูกค้าส่งบัตรประชาชนส่งเอกสารมาแล้วโทรมาเลยว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงอยู่ที่ไหนพรุ่งนี้ขอนัดจ่ายเงิน สิบเอ็ดโมงแต่ตอนนี้เนี่ยส่งเอกสารมาทำสัญญาแล้วแล้วก็ส่งเงินเข้ามาเพื่อที่จะมัดจำขอบคุณพระเจ้าว่าขอแล้วได้ได้จริงๆได้ทันทีเลยอันนี้ยังยังบอกว่าแค่แค่สามชั่วโมงนะคะในการได้แต่เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยขอปุ๊บไม่เกินสิบห้านาทีได้เหมือนกันค่ะเจอกับตัวเองเลยตอนนี้ก็เลยมีความเชื่อความศรัทธาที่เปี่ยมล้นจริงๆนะคะวันนี้ก็เลยแบบว่ารู้แล้วค่ะพระเจ้ารักเราจริงๆและไม่ทอดทิ้งคืออย่างนี้ฮะจริงๆวันนี้น้องชายจะมาเป็นคำพยานบังเอิญว่าพี่ดาออกจากบ้านมาตั้งแต่บ่ายสองน้องชายเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าไม่เชื่ออะไรเลยแต่วันนั้นเนี่ยคือเราเราพี่น้องกันก็จริงแต่เราไม่ค่อยได้คุยกันอาจารย์คมเอกไปที่บ้านแล้วเขายอมถอดผ้าถอดทุกอย่างเลยหลังพิงกำแพงขอความเขาก็ไม่ได้บอกอะไรกับเราว่าเขาจะเชื่อมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเขามาเล่าให้ฟังทีหลังว่าเขาเจ๊เฮียงอะไม่ไหวละเฮียงก็คือเชื่อเชื่ออะลองดูขอลองดูสักสามเดือนก็เราคุยกันว่าขอลองดูสักสามเดือนอาเจ้ก็บอกน้องแบบอาเจ้ก็ยังงงๆนะคะตอนนั้นเสร็จแล้วแต่น้องอ่ะมีความเชื่อวันที่สิบหกอันนี้คือเดือนที่แล้วนะคะเพราะเขาขอไว้สามเดือนจู่ๆเขาก็วิ่งมาตอนประมาณห้าโมงเย็นวิ่งมาหาที่บ้านแต่เฮียงเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่ารถค่างวดรถที่จะถึงขาดเงินค่างวดรถอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพันเจ็ด ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย แล้วเฮียงเฮียงไม่รู้จะทำยังไงเฮียงก็บอกว่าพระเจ้าทำยังไงเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่ารถแล้วเนี่ยเขาก็พูดเสียงดังๆกับพระเจ้านะนี่เขาเล่าให้ฟังนะเสร็จแล้วเขาบอกเฮียงเลยบอกเดินไปเดินมาไม่รู้จะทำยังไงจะได้เงินอ่ะแต่เขาอยากจะได้เงินแล้วมันจะไปเอาเงินที่ไหนถ้าคนที่ไม่ได้ทำอะไรเงินเขาก็ได้มา เจ็ดพันห้าร้อย บาทแต่เขาขาดแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย อันนั้นเขาก็ดีใจแล้วเขาเฮียงไปโบสถ์ไหมเฮียงก็ยังแบบยังไม่ว่างเมื่อไม่ไม่กี่วันนี้เองเขาก็คือเขาตันทางแล้วอะเพราะว่าตอนนี้คือเขาปิดโควิดเขาเป็นผู้จัดการอยู่ที่เกาะสมุยสมุยปิดทั้งเกาะเลยพระเจ้าพรุ่งนี้สามเดือนแล้วนะที่ตกลงกับพระเจ้าไว้แต่ลูกยังไม่เห็นทางเลยยังไม่รู้ว่าชีวิตลูกจะไปทางไหนเลยพระเจ้ามีจริงพระเจ้าทำให้เห็นสิอะไรอันนี้เขาพูดกับเมียเขานะเสร็จปุ๊บเขาพูดตอนประมาณเที่ยงกว่าแล้วก็ประมาณบ่ายสามโมงเราก็เห็นเขาโถโถโทรศัพท์คุยเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็วางหูเสร็จเจ๊เฮียงขนลุกหมดเลยเขาก็ให้ดูขนแขนเขาลุกหมดเลยจู่ๆเพื่อนเฮียงโทรมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียงเล่าให้เจ๊ฟังก่อนเขาเขาเล่าด้วยความตื่นเต้นเขาบอกว่าเฮียงอ่ะพูดด้วยความอารมณ์ที่มันอั้นและพูดในรถกับเมียบอกว่าพระเจ้าพรุ่งนี้จะสามเดือนแล้วนะเนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาเลยเขาไม่ไหวแล้วนะเขานั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วเจ๊เชื่อไหมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเฮียงขับรถมาถึงบ้านเจ๊โทรศัพท์ดังขึ้นเพื่อนเขาอ่ะโทรมาซึ่งเป็นเพื่อนที่ไม่เจอกันเป็นปีๆแล้วเฮียงอยู่ไหนบอกอยู่บางใหญ่ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้มากก็คิดถึงโควิดเป็นไงบ้างทำก่อสร้างให้พี่สาวก็แก๊กเนี่ยทำงานตอนนี้จันทบุรีขายของออกงานจัดงานพวกงานกาชาดใหญ่ๆงานประจำจังหวัดอย่างเงี้ยรับรองเลยรวยแน่เลยเจ๊มันไม่พอแค่นั้นนะไอเนี่ยนะมันบอกวันนี้มันคิดถึงเฮียงมากแต่เฮียงจะไปเพราะเฮียงขอกับพระเจ้าเราถึงรู้ว่าเขาขอกับพระเจ้าก็ทีแรกน้องมาบอกเราบอกอย่าไปไปทำไมงานก็ยังไม่เสร็จบอกเจ๊เฮียงต้องไปเพราะเฮียงขอกับพระเจ้าวันนี้เฮียงพูดกับพระเจ้าลั่นรถเลยบอกพระเจ้าพรุ่งนี้จะสามเดือนแล้วนะยังไม่มีอะไรให้เห็นเลยอย่างเงี้ยเสร็จแล้วทีนี้เขาก็ไปไปจันทบุรีหนึ่งคืนเพื่อนเขาเปิดโรงแรมให้นอนดูแลอย่างดีแล้วก็พาไปที่เขาขายของคือตอนนี้มีงานอยู่ที่จันทบุรีเป็นงานประจำจังหวัดเพื่อนเขาขายของเขาไปนั่งขายกับเพื่อนเขาไปช่วยเพื่อนเขาเพื่อไปดูพาเมียไปด้วยได้สี่หมื่นกว่าบาทต่อวันแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮียงจะลงทุนให้เดี๋ยวมีงานที่วันที่ยี่สิบสี่มีงานวันที่ยี่สิบห้าที่สกลนครงานประจำจังหวัดงานใหญ่ค่าที่เดี๋ยวลงทุนให้เคาน์เตอร์เดี๋ยวจัดการให้หมดเลยขายได้แล้วผมไปตั้งหลักก่อนมีเมื่อไหร่เราค่อยคืนจัดการเคลียร์ที่ให้หมดเลยอย่างเงี้ยเฮียงก็บอกว่าปาฏิหาริย์จริงๆแล้วก็กลับมาด้วยความอิ่มเอมใจแล้วดีใจวันนี้เราก็เลยเออยกเคาน์เตอร์ให้น้องไปบอกอันนี้เลยนะเขาจะขายเคบับน้องก็จะไปขายเคบับค็อกเทลเขาเพื่อนเขาจัดการเรื่องพื้นที่แล้วออกทุนให้ก่อนออกเอาไปเลยเอาของทุกอย่างไปเลยแล้วก็ยังยังโทรมาทุกวันเลยน้องก็เลยบอกว่าจริงๆวันนี้เขาตั้งใจมาแต่บังเอิญว่าดาออกจากบ้านมาบ่ายสองน้องก็เลยไม่ได้มาด้วยเขาบอกว่าจะบอกเฮียงมาแล้วเฮียงเป็นคำพยานให้ด้วยนะได้ได้เจ๊เขาจะพูดออกจากใจเพราะว่าเป็นประสบการณ์ตรงของเขาเราก็ดีใจไปกับเขาต้องบอกขอบคุณพระเจ้านี่เป็นประสบการณ์ตรงเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับที่พี่น้องฟังคำแบ่งปันหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าตรัสกับพี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเจ้ารักพี่น้องเราไม่ได้มาจากลิงพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาพระเจ้าอยากเรียกเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์พระองค์ส่งพระเยซูมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ไปสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปของเราเราไม่ต้องไปชดใช้โทษกรรมพระองค์ยกโทษบาปและพระองค์สัญญาจะประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้แก่เราและชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ พี่น้องครับมาเป็นลูกของพระเจ้าสิครับเราจะได้ไปสวรรค์ด้วยกันท่านเชื่อในใจว่าพระเยซูตายไถ่บาปให้แก่ท่านพระองค์เป็นพระเจ้าของท่านท่านกลับใจจากความบาปและท่านก็ประกาศด้วยปากขอพระเยซูเข้ามาในชีวิตอธิษฐานว่าตามผมพูดกับพระเจ้านะครับ ว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจจากความบาป ติดตามพระองค์ ดำเนินชีวิตกับพระองค์ ลูกขอต้อนรับพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก และพระผู้ช่วยให้รอด ของลูก เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ขอพระเยซูเป็นจอมเจ้านาย ลูกจะรับใช้พระองค์ติดตามพระองค์ ขอพระองค์ประทานพร ประทาน กำลัง ประทานสติปัญญาประทานพระคุณ การรักษาโรคชัยชนะ ให้แก่ลูก ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมไปหาคริสตจักรที่ดีๆอยู่เป็นสมาชิกรับใช้พระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานเติบโตไปในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องถ้าพี่น้องป่วยขอให้หายโรคถ้าพี่น้องมีหนี้สินขอให้หนี้สินหมดไป ถ้าพี่น้องไม่มีงานทำขอให้งานไหลเข้ามา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและครอบครัวอวยพรสุขภาพอวยพรการเดินทางขอพระเจ้าเจิมพี่น้องและใช้ชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูคริสต์เอเมน พระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับ ขอ พระเจ้าเทความรักลงมาในชีวิตของพี่น้องมากๆและพระคุณยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคำสอน แล้วก็ในงานประชุมฟื้นฟูนะครับพระเจ้าอวยพรครับ